เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับกับการฝึก COBRA GOLD ปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการเปิดงานในวันนี้กันครับ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายโรเบิร์ต เอฟ โกเดก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย และพลโทซาเวียร์ บรอนสัน แม่ทัพน้อยที่ หนึ่ง กองทัพบกสหรัฐอเมริกา เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึก COBRA GOLD สองพันยี่สิบสี่ ณ สนามบินอู่ตะเภา กองการบินทหารเรือ กองเรือยุทธการจังหวัดระยอง โดยมีเอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทย อัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย และอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้
On this occasion, I would like to thank the U S government and the U S Indo-PACOM for jointly establishing and co-hosting the exercise every year. COBRA GOLD exercise serves as the foundation for knowledge, ability, military skill for everyone who participate in it.
As I look across our formation from one another, we'll do exercises and training of multinational partners.
โดยการฝึกร่วมผสม COBRA GOLD สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นับว่าเป็นครั้งที่ สี่สิบสาม โดยมีประเทศเข้าร่วมการฝึกหลักจำนวน เจ็ด ประเทศประกอบไปด้วย ไทย สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น สหรัฐเกาหลี และมาเลเซีย และประเทศที่เข้าร่วมการฝึกเพิ่มเติมในโครงการช่วยเหลือประชาชนจำนวน สอง ประเทศ สำหรับในส่วนของประเทศที่หมุนเวียนเข้าร่วมกิจกรรมได้แก่ ประเทศในโครงการเสนาธิการผสมส่วนเพิ่มนานาชาติจำนวนอีก สิบ ประเทศ และรวมไปถึงประเทศที่เข้าร่วมในโครงการสังเกตการฝึกอีก สิบ ประเทศ รวมทั้งสิ้นกว่า สามสิบ ประเทศ และรวมไปถึงผู้เข้าร่วมการฝึกจำนวนกว่า เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ นาย โดยการฝึก COBRA GOLD ในปีนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ทางทหารที่ดี ระหว่างมิตรประเทศที่เข้าร่วมการฝึก และการพัฒนาขีดความสามารถในการอำนวยการยุทธร่วมและผสม โดยการประยุกต์ใช้กำลังรบในสถานการณ์วิกฤตต่างๆ อีกทั้งการฝึกการใช้ระเบียบปฏิบัติการประจำกองกำลังผสมนานาชาติ โดยกำหนดการฝึกหลักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ แปด มีนาคมนี้ และนั่นก็คือภาพรวมนะครับในส่วนของพิธีการเปิดการฝึก COBRA GOLD ปี สองพันยี่สิบสี่ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตามข้อมูลทางด้านล่างนี้ได้เลย และคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมร้อยโทเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ